เรามีแนวทางที่จะเลือกใช้บานตู้เป็นแบบบานเปิด หรือเป็นแบบบานเลื่อนดีสำหรับตู้เสื้อผ้าตู้เก็บของนะฮะวันนี้ผมมาคุยใน ถึงข้อดีข้อเสียแล้วก็ข้อเปรียบเทียบในประเด็นต่างๆ ให้เพื่อนๆได้ฟังเพื่อจะเอาไปเป็นแนวทางในการตัดสินใจในการเลือกใช้บานของเพื่อนๆนะครับ ในเรื่องของบานเปิดเนี่ยเป็นบานที่ได้รับความนิยมสูงที่สุดนะฮะเป็นเพราะว่ามันติดตั้งง่าย แล้วก็อุปกรณ์ fitting ที่เป็นบานพับถ้วยเนี่ยราคาไม่สูงนักเมื่อเทียบกับอุปกรณ์ของประตูบานเลื่อนนะฮะดังนั้นเนี่ยข้อดีข้อที่ 1 ก็คือว่าติดตั้งง่าย แล้วก็ fitting เนี่ยราคาไม่แพงนะครับ ในข้อดีข้อที่ 2 ก็คือว่าเป็นเรื่องของการหาของที่อยู่ภายในตู้นะฮะเวลาใช้บานเปิดเนี่ยเราสามารถที่จะเห็นเสื้อผ้าเห็นของข้างในได้พร้อมกันในเวลาเดียวกันนะฮะโดยการเปิดบานตู้นะฮะเนี่ยที่ เป็นบานเลื่อนเนี่ยมันต้องเลื่อนไปเลื่อนมาแล้วบานมันจะบัง เราก็จะเห็นเพียงทีละครึ่งนะฮะเราจะใช้งานเราก็ต้องเลื่อนไปเลื่อนมาทีละครึ่ง อันนี้เป็นข้อดีข้อที่ 2 ก็คือว่าสามารถที่จะเห็นของได้เต็มพื้นที่ ข้อดีข้อที่ 3 ก็คือว่าสามารถที่จะเลือกองศาในการเปิดบานได้มากนะครับ ปกติบานพับถ้วยที่ใช้กันเนี่ยจะมีองศาในการเปิดเพียง 90 หรือ 110 องศาเท่านั้นเองนะฮะ มันจะมีบานพับถ้วยที่สามารถเปิดองศาได้มากกว่านั้น เป็นต้นว่า 135 องศา 155 องศา หรือสูงถึง 175 องศาก็มีนะฮะ ซึ่งผมว่ามันน่าใช้งานมาก เราเปิดบานกว้างๆนะฮะ แล้วก็ทั้งบานคู่ทั้ง2บานเนี่ยมันก็จะบานมันจะกว้างมาก แล้วก็เราสามารถที่จะไปยกของชิ้นใหญ่ ๆ ที่อยู่ในตู้นั้นออกมาโดยไม่ติดขัดแล้วก็ใช้งานสะดวกนะครับ ข้อดีข้อต่อมาก็คือว่าบานจะเวลาปิดเนี่ยมันจะมีความเรียบเสมอกันเป็นระนาบเดียวกันนะฮะ มันจะทำให้ดูเป็นงานที่ดู modern นะฮะและดู เป็นงานที่เรียบง่ายนะฮะสวยงามสำหรับสไตล์ modern นะฮะข้อเสียก็มีนะครับในส่วนของ การใช้บานเปิดนะครับ ข้อเสียข้อที่ 1 ก็คือว่ามันต้องใช้ ระยะในการเปิดด้านหน้าเยอะพอสมควรนะครับ ในกรณีเพื่อนอาจจะใช้บานอาจจะบานกว้างสัก 55-60 เซนเนี่ยระยะที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยมันก็ต้องมีมากกว่า 55 หรือ 60 เซนนะฮะสำหรับในการเปิดบานสวิงนะฮะก็ถ้ามีพื้นที่แคบๆไปโดนเตียงเนี่ยฮะก็ควรจะเลือกใช้บานเลื่อนจะดีกว่านะฮะข้อเสียข้อที่ 2 ของบานเปิดก็คือว่าไม่สามารถที่จะทำบานขนาดใหญ่ ๆ ได้นะฮะเพราะว่าบานขนาดใหญ่ๆเนี่ยมันไม่ตอบโจทย์ครับคือถ้ามันเป็นบานเปิดเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาในเรื่องของบานโก่งงอนะฮะหรือว่าบานมันกว้างเนี่ยมากไม่ได้ เพราะว่าอุปกรณ์ fitting เนี่ยมันรองรับไม่ได้นะฮะก็จะต้องเลือกเป็นบานเลื่อนแทนในกรณีที่เราต้องการบานใหญ่ๆ เป็นดีไซน์ของเพื่อนๆนะฮะดังนั้นเนี่ยข้อเสียก็จะมีอยู่ 2 ข้อนะฮะผมมีข้อแนะนำนิดหนึ่งในการเลือกใช้บานพับนะฮะจำนวนของบานพับเนี่ยมันจะต้องขึ้นอยู่กับ ขนาดของบานนะฮะยิ่งบานมีขนาดสูงหรือว่ามีน้ำหนักเยอะเป็นต้นว่ากุกระจกอยู่ที่ด้านหน้าเนี่ยเราก็จะต้องติดบานพับให้เยอะขึ้นนะฮะเพื่อจะได้รับน้ำหนักของบานเหล่านั้นได้นะฮะ ส่วนของบานเลื่อนนะฮะก็จะมีข้อดีอย่างนี้ครับก็คือว่าเราสามารถที่จะใช้พื้นที่ด้านหน้าได้ไม่มากนักนะฮะในกรณีที่เป็นตู้เสื้อผ้าแล้วก็อีกด้านหนึ่งเป็นเตียงนะฮะมันจะเป็นทางเดินแคบๆเนี่ยถ้าเราไปใช้บานเปิดเนี่ยมันก็จะไปติดโดนเตียงหรือติดของที่อยู่ด้านหลังดังนั้นนะเลือกใช้บานเลื่อนก็จะตอบโจทย์นะครับในกรณีที่มีพื้นที่ที่อยู่ด้านหน้าไม่เยอะนะฮะ ข้อดีข้อที่2ก็คือว่าบานเลื่อนเนี่ยสามารถทำบานขนาดใหญ่ๆได้นะฮะอาจจะบานถึง1.50 เมตร 1.20 เมตรก็สุดแล้วแต่ดีไซน์นะฮะบานยิ่งใหญ่ก็ทำได้หมดนะฮะมันขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ด้วยนะฮะถ้าน้ำหนักเยอะๆเนี่ยก็ต้องเลือกใช้อุปกรณ์ลูกล้อให้มันเหมาะสมนะฮะมันจะมีลูกล้อที่จะรับน้ำหนัก50กิโล80กิโลถึง200กิโลเนี่ยก็ต้องคำนวณบานดีๆนะฮะเพราะว่าถ้าจะไปใช้ ลูกล้อที่ รับน้ำหนักได้ไม่เหมาะสมเนี่ยมันก็จะมีปัญหาว่าบานอาจจะตกหรือว่าเวลา ปิดเลื่อนไปเลื่อนมาเนี่ยมันก็จะเลื่อนยากเพราะว่าอุปกรณ์มันไม่สอดคล้องกับน้ำหนักของบานนะฮะ ข้อเสียของบานเลื่อนข้อที่1ก็คือว่ามันสวิตช์ยากครับ เวลามีปัญหาเนี่ยก็ต้องใช้ช่างมาแล้วก็แก้งานพอสมควรนะฮะข้อเสียข้อที่2ก็คือว่าอุปกรณ์ fitting เนี่ยมันมีราคาค่อนข้างสูงนะฮะในกรณีที่เราเลือกใช้อุปกรณ์ดีๆเนี่ยมันก็จะราคาสูงนะฮะดังนั้นเนี่ยก็ต้องเลือกใช้ให้เหมาะสมอย่างที่ผมเรียนก็คือว่าให้เหมาะสมกับน้ำหนักนะฮะทีนี้ในเรื่องของบานเลื่อนเนี่ยตอนนี้มันมี ดีไซน์อยู่หลายดีไซน์นะฮะปกติเราจะเห็นว่ามันเลื่อนแค่1หรือ2บานเท่านั้นเองนะฮะทีนี้มันมีอุปกรณ์ที่มันสามารถเลือกได้เลื่อนได้ทีละเป็นเซตเนี่ยอาจจะเป็น3บาน4บาน5บานอยู่ในตู้ใบเดียวกันโดยการใช้อุปกรณ์บานเลื่อนที่มันเป็น อุปกรณ์บานเลื่อนที่รุ่นสมัยใหม่มากขึ้นนะฮะก็ลองไปเลือกใช้ดูนะครับ